ต่อจากนี้ไปขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟังรายการจิตวิทยากับครูยุ้ยดำเนินรายการโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ณัฐพงษ์ชูไทยและธีรวดียิ่งมีสนับสนุนรายการโดยคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีมุ่งเน้นการผลิตครูวิชาชีพนักเทคโนโลยีบุคลากรทางการศึกษาสู่มาตรฐานสากล
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการจิตวิทยากับครูยุ้ยค่ะ รายการจิตวิทยาดีๆที่ช่วยคุณผู้ฟังคิดบวกนะคะ เราเจอกันทาง เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า Innovation for Life นวัตกรรมเพื่อชีวิตค่ะ อยู่กับดิฉันค่ะธีรวดียิ่งมีค่ะ แล้วก็ลุงยุ้ยผู้ช่วยศาสตราจารย์ณัฐพงษ์ชูไทย อาจารย์จิตวิทยา สวัสดีค่ะลุงยุ้ย
สวัสดีครับน้องทีครับ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านด้วยครับผม
ก็ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่เดือนมีนาคมนะลุงนะ
อ่าเริ่มเดือนที่สามแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นสองเดือนน้องทีรู้สึกไหมว่าไวมากอ่ะ
ไวค่ะ แต่ว่าเหตุการณ์ก็ก็ค่อนข้างเยอะนะลุง ถ้าดูจากข่าวข่าวก็ค่อนข้างเยอะ
ใช่
ข่าวอะไรนะคะ
ครับ
ฝุ่น ฝุ่นละออง พอดีช่วง อ่า เขาเรียกอะไรอ่ะ ปลายปลาย อ่ะ กลางกลางเดือนกุมภาไม่รู้เนาะ ที่มันมีฝนตกมาบ้าง
ครับ
พอมีฝนตกมาบ้างก็ฝนแรก เขาบอกว่าฝน ฝนแรกของปีนี้ลุง ก็ช่วยให้ฝุ่นเบาบางลงไปได้บ้างนะคะ
ลุงลุงก็เจอฝนแรกเหมือนกัน แล้วลุงก็รู้สึกเลย อย่าตกเยอะ อย่าตกเยอะ
<laughs> กลัวจะน้ำท่วมใช่ไหมคะลุง
กลัวน้ำท่วมใช่
อืม แค่ แค่ฝนเนี่ยเห็นไหมคะ คุณผู้ฟังมันก็ยังต่างมุมเนาะ อย่างลุงเนี่ย ฝนตกเยอะ น้ำก็ท่วมประจำ สำหรับคน
ครับ
คนอื่นก็อยากให้ฝนตก เพราะว่าฝุ่นมันจะได้น้อยลงเนาะลุงเนาะ ค่าฝุ่นจะได้เป็นปกตินะคะ
ถูกต้อง
ก็มีนาคมลุงต้องบอกกันว่ามันก็ เขาบอกว่าปีนี้หนาว หนาวนานนะคะลุง หนาวนานกว่าทุกปี
โอ้ ต้องต้องยอมรับเลยว่าเออโชคดีที่ปีนี้รู้จักคำว่าหนาวจริงๆ แล้วก็ไม่ไม่ไม่ว่าหรอกกรมอุตุใช้ได้ครั้งนี้กรมอุตุใช้ได้
<laughs> ก็หน้าร้อนก็อาจจะ อ่า เขาเรียกอะไรอ่ะ ดีเลย์ออกไปหน่อย ปกติกุมภาพันธ์นี่ก็คือร้อนตับแลบแล้วลุงเนาะ
เริ่มร้อนแล้ว ใช่ใช่ใช่
<laughs> เริ่มร้อนแล้วนะคะ อ่ะ เราผ่านปีนี้มาสองเดือนเข้าสู่เดือนที่สาม สำหรับวัยทำงานอย่างเราลุง มันอาจจะมีเรื่องราวที่ทีบอกว่ามัน
อือฮึ
มันหนักมากอะลุง อย่างเช่น อ่ะ ที่วัยทำงานลุง เพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
สองเดือนแรกของการทำงานเนี่ย ก็แทบจะต้องเอาชีวิตรอดเหมือนกันนะลุง เพราะว่าเราหยุดวีคเอนด์ตั้งแต่ปีใหม่มาอย่างเงี้ยลุงงานมันก็ค่อนข้างเยอะ
ถูก มัน อือฮึ แล้วแล้วถ้าใครใครสตาร์ทงานตอนปีใหม่มาใหม่ๆเนี่ยโหต้องเร่งเลยนะเพราะสองสามเดือนนี้มันมันเป็นช่วงที่ที่กำลังวุ่นวายเลยแหละนะครับงานอ่ะ
ค่ะ ค่ะ คือทั้งหมดทั้งมวลลุงก็จะเห็นว่าลุงก็ผ่านวัยทำงานมาหลายปีนะเขาบอกว่า เอ่อ งานไม่ปวดหัวเท่าคนลุงเห็นด้วยไหม
เห็นด้วยอย่างยิ่งนะครับเพราะว่าเวลาที่ มันมีปัญหากับงานเนี่ยเรายังเขาไม่หืออือกับเราไง <laughs> ถ้าเราแก้ไขได้มันก็จบแต่ถ้าบอกว่ากับคนเนี้ยบางทีเรื่องเล็กนิดเดียวพูดจาผิดหูกันหน่อยเดียวงอนแล้วไม่ทำด้วยแล้วขอย้ายงานขอเปลี่ยนทีมโอ้วุ่นวายมากมายครับผม
อืม วันนี้คุณผู้ฟังเดือนที่เดือนที่สามของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ละ เราเอาใจวัยทำงานละกันสำหรับคนที่สู้งานมาสองเดือนที่ผ่านมานะคะ เรามีวิธีเอาตัวรอดในที่ทำงาน สิ่งที่เราจะมาพูดอะลุงมันเป็นเรื่องธรรมดาเบสิกเลยนะคะ
อืม
ซึ่งเดี๋ยวที่พูดไปด้วยทีก็หามาพูดคุยคุณผู้ฟังฟังด้วยก็ก็รู้สึกถึงตัวเองเหมือนกันลุงว่าเออมันมันมันก็จริงอย่างเงี้ย แต่ว่าไอ้สิ่งที่ทีบอกว่ามันก็จริงเนี่ยคืออะไรเดี๋ยวต้องมาติดตามฟังกันในเบรกที่สองนะคะ
อืม
คุณผู้ฟังอันดับแรกเลยอ่ะเราพูดถึงงานก่อนลุง งานมันสำคัญกับชีวิตเรายังไงคะ ชีวิตเราทุกคนยังไงคะลุง
โอ้นะครับต้องต้องบอกว่าสำคัญมากๆอย่างแรกเลยที่ลุงรู้สึกเลยก็คืองานเนี่ยมันทำให้เรามีเงินเนาะนะครับมีเงินมีทองใช้นะครับขณะเดียวกันงานมันสามารถที่จะทำให้เราเกิดเกิดการเรียนรู้ได้นะในสิ่งที่เราไม่รู้หรือแม้กระทั่งสามารถทำให้เราเป็นคนทันสมัยได้นะครับเพราะฉะนั้นงานอีกอันหนึ่งที่ลุงเห็นเห็นความสำคัญของงานก็คือทำให้เรารู้จักผู้คนมากมายและรู้จักใช้ชีวิตแล้วก็มีมีเขาเรียกว่ามีอะไรล่ะมีคุณค่าในตัวเอง
ค่ะ นั่นแหละค่ะลุงเขาบอกว่าเขาเรียกอะไรอ่ะคนที่คนที่มีคุณค่าในตัวเองเราจะมีค่าต่อเมื่อเราทำงานนะลุงแต่คราวนี้บางคนอ่ะลุงก็
ถูกต้อง
inspiration อ่าเขาเรียกอะไรนะอ่าอยากจะทำงานในสิ่งที่จบมาทำงานกับสิ่งที่อยากทำอยากจะทำงานในในมุมที่ตัวเองชอบลุง
อืม เลือกงานใช่ไหม
<laughs> เพราะอะไร ใช่เพราะอะไรลุงคือด้วยเศรษฐกิจด้วยทุกวันเนี่ยเพราะอะไรเราไม่ควรเลือกงานอ่ะลุงเพราะอะไรเราควรจะทำไปก่อนนะคะลุง
<laughs> ลุงลุงเองเนี่ยนะครับรู้สึกได้เลยว่าบางทีเนี่ยหลายคนมากนะครับที่บอกว่าโอ้ตรงนี้ไม่ใช่ที่ฉันเรียนมาทำไม่ได้แต่จริงๆลองทำดูเถอะครับทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ให้ประสบการณ์มีคุณค่าแล้วก็ถ้าการเลือกงานมากๆเนี่ยคำว่าตกงานเนี่ยมันไม่ใช่คุณตกคนเดียวนะในประเทศนี้ตกงานกันเป็นล้านๆคนเลยนะเพราะนั้นเราอย่าไปอยู่ในกลุ่มตกงานเลยนะครับมีอะไรก็หยิบทำไปเถอะนะครับ
เขาบอกว่า <chuckles> ทำงานอะให้ทำในสิ่งที่ใช่ไปก่อน แล้วค่อยไปทำในสิ่งที่ชอบลุง ถ้าวันหนึ่งเราสามารถเลือกได้ถูกไหมคะ
เออถูกต้อง
คืออันเนี้ยเราต้องดำรงชีวิตน่ะ มันแล้วมันมีภาระมีค่าใช้จ่ายอะ อันเนี้ยมาใช่ทำไปก่อน
ครับ
เดี๋ยวพอเราเราจะมีเงินเราอาจจะเลือกได้อะลุงว่าเราค่อยไปทำในสิ่งที่ชอบ มันก็มันก็ยังไม่สายเนาะ ถ้าจะเลือกในสิ่งที่ชอบอย่างเงี้ย บางทีมันก็ลุงก็ต้องเข้าใจว่าเด็กต่อปีมันลุงอยู่สถาบันการศึกษา ปีนึงมันจบเยอะมากนะลุง แต่งานมันมีน้อยอ่ะ
ใช่ครับ
อืม เพราะฉะนั้นน่ะ บางคนน่ะค่ะเขาก็บางคนเขายอมลดวุฒิก็มีนะลุง เอ่อจบวุฒิปริญญาต่รีทำงานในวุฒิปวสเพื่อเอาประสบการณ์ลุง
อาใชๆ ๆ
เพราะเราเพิ่งเรียนจบมาเพื่อที่จะเอาเงินเดือน เพื่อที่จะดำรงชีพอย่างเงี้ยนะลุงเนาะอ่ะลุงบอกอะไรกับเด็กจบใหม่หน่อยว่า งานไม่ควรเลือกงานดีลุง
อืม ลุง ลุงมองว่าไอ้ ไอ้การเลือกงานเนี่ยมันทำให้เราเสียโอกาส และทำให้เรารู้สึกว่าเราขาดรายได้ไปเนาะ เพราะฉะนั้นถ้าเผื่อว่าคุณเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นเนาะ แล้วก็เอาเหอะทำอะไรไปก่อน ลุงขอเล่าเรื่องตัวเองนิดนึง ลุง
ค่ะ
ลุงจบมาเนี่ยหรือว่าตรงงาน ลุงเชื่อไหมลุงขายแม้กระทั่งช้อนลูกน้ำขายอ่ะ ช่วงที่ไม่มีงานทำอ่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นเฮ้ยถ้าไม่มีงานทำก็ไม่มีเงิน หลังบ้านมี มีเป็นแบบลูกน้ำอ่ะนะครับ แต่สมัยก่อนนี้เขาตักใส่ถุงนะ แล้วก็ผูกหนังกระติกให้มันโป่งๆ แล้วไปขายถุงละสามบาท ให้กับปลากิน ลุงทำหมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าเลือกงานเลยครับ อย่างน้อยที่สุดงานทุกงานเนี่ยมันก็ทำให้เรามีประสบการณ์และอีกหน่อยเนี่ยไอ้ประสบการณ์เหล่านี้มันอาจจะไปต่อยอดทำให้เราได้งานที่ดีก็ได้ครับ
คือกำลังจะบอกว่าตัวตัวทีก็เหมือนกันลุงลุงทีก็ลูกเกษตรกรเนาะตอนที่จบมาใหม่ๆทีก็ยังต้องไปปลูกมันสำปะหลังเหมือนกันนะลุง
อือฮึ อืมเห็นไหม
ไป ช่วยช่วยแม่ดำนา <chuckles>
เออ
คือคือมันมันมันก็ทำทุกอย่างอะค่ะหมายถึงว่ามันมันมันก็ต้องทำเพราะว่าแล้วการที่เราหาเงินได้เองอะจะเงินเล็กเงินน้อยโดยที่เราไม่ต้องขอพ่อกับแม่ลุงมันมันมันภูมิใจมากเนาะที่เราสามารถ
ถูกครับ อาเนี่ยแหละ
ดำรงชีวิตของเราได้
เป็นเรื่องสำคัญอันหนึ่ง
ค่ะคราวนี้กำลังจะบอกว่าเวลาจะทำงานอะบางวันอะทุกวันนี้ที่ทำงานมาหลายปีทีก็รู้สึกว่าทีก็เหนื่อยวันนี้ก็เหนื่อยก็ต้องบิวตัวเองเหมือนกันลุงในฐานะที่ลุงทำงานตลอดอายุราชการมาจนเกษียณอายุกี่ปีนะคะลุง
อือฮึ อืม ก็ สามสิบห้า ปีอะครับ
ลุงต้องมีแรงบันดาลใจในการทำงานไหมคะลุงมีแรงบันดาลใจ
ต้อง ต้องมีนะ ลุง ลุงลุงต้องมีแรงบันดาลใจ
บิวตัวเองยังไง
คือมันถามบอกว่าเบื่อมีไหม ท้อมีไหม มันก็มีบ้างนะครับ แต่ว่าพอ พอเรา พอเรารู้สึกว่า เฮ้ย มันคืออาชีพของเรานะ เป็นสิ่งที่เราจะต้องอยู่กับตรงนี้มันนะครับ โดยเฉพาะลุง ลุงสอนหนังสืออย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นถ้าแบบว่า เราไม่พัฒนาในการสอนให้มันดีขึ้น เด็กที่รับไปเนี่ยเขาก็อาจจะไม่ได้อะไรเลย เราก็อยู่ไปวันๆอันนี้ลุงลุงถือว่าลุงไม่มีคุณค่าในตัวเองละเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยมันจะเป็นแรงบันดาลใจให้ลุงกระตือรือร้นแล้วก็อยากจะทำนู่นทำนี่ ไปหาข้อมูลหานู่นนี่นั่นมา หรือว่ามีกิจกรรมอะไรทำให้เด็กเขาเกิดการเรียนรู้ที่เร็วขึ้นครับ
คือมันมันทั้งเหนื่อยทั้งท้อบางทีปัญหามันก็เยอะนะลุงแต่ว่า
ใช่
หมายถึงว่าชีวิตเราก็จะมีคุณค่าด้วยการทำงานบางคนเขาก็ตกงานนะบางทีเงินเดือนเราเยอะอะลุง หมายถึงว่าเราเหนื่อยมากอะแต่เงินเดือนเราก็ยังเยอะกว่าคนที่เขา
อืม
เขาทำหนักกว่าเราอะลุงแต่เขาได้ได้เงินเดือนเงินเดือนน้อยกว่าเนาะอย่างอย่างทีอะเวลาที่กลับไปบ้านนะลุง
<chuckles> อืม
ทุกทีก็ต้องไปไร่ไปนาไปตามวิถีลูกสาวเกษตรกรอย่างเงี้ยลุงโห พ่อกับแม่ทีทั้งเหนื่อยทั้งร้อนทั้งหนักนะลุง เรา
อืม
บางแต่แต่เราอะนั่งในห้องแอร์แบบ
ใช่ใช่
มันมันทุกครั้งที่กลับไปอะค่ะเราไปเจอวิถีเขาเรียกอะไรอะ เอ่อ อำพืช <laughs> ลำพืชของเราเองอะว่าเราโตมากับ
อ๋ อ
ลูกเกษตรกรชาวไร่
อืม
ชาวนาอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอเรามาได้ใช้ชีวิตแบบเนี้ยเราเหนื่อยเราท้อรู้สึกว่าพอกลับไปอะ
อืม
โหพอไปทำแบบนั้นจริงๆกับมีแรงเลยนะลุงกลับมาสู้งานต่อเลยอะโหกลับไปแบบทั้งหนักทั้งเหนื่อยกว่าเยอะ
ใช่ มันมันดู มัน ใช่ไหมมันมันรู้สึกฮึดขึ้นมาเลยว่าว่าเฮ้ยเราแค่นี้เองทำไมจะทำไม่ได้ยิ่งถ้าเผื่อว่านึกถึงคุณพ่อคุณแม่เนาะเออ
เออ อืม ใช่เราโชคดีมาก เรางานเท่านี้ได้เงินเดือนเท่านี้ มันทำให้สู้โดยก็ก็ชอบที่มันมีสอง
ครับ
part เหมือนกันนะลุง part แบบ เด็กบ้านนอกกับ part แบบทำงานอะไรอย่างเงี้ยทุกคนต้องหา
อืม
แรงบันดาลใจให้ตัวเองนะลุงเพราะว่าเข้าใจค่ะงานมันก็บางทีมันก็มีปัญหาเนาะบางทีมันก็หนักบางทีมันก็เหนื่อยบางทีเราก็ป่วยบางทีงานเราก็เยอะ <laughs> แต่ว่ามันต้องมี
ใช่ถูกต้อง
มีวิธีการสร้างแรงบันดาลใจบางคนเขาก็หันไปมองหน้าลูกลุงเขาบอกว่านึกถึงงานนึกถึงภาระว่า โหภาระ
<chuckles>
เยอะนะฝึกจะฮึด
คือ
ฮึดในการทำงานเนาะลุง
ครับ
คือลุงสังคมในที่ทำงาน มันมีผลกับชีวิตเรายังไงเพราะว่าแปดชั่วโมงของทีอ่ะก็อยู่ที่ทำงานนะลุง
อืม
มันมีผลกับชีวิตเรายังไงคะสังคมที่ทำงาน
ก็ อย่างน้อยที่สุดเนี่ยนะครับคนที่เราเจอหน้ากันทุกวันและต้องทำงานด้วยกันทุกวันเนี่ย ถ้าเผื่อว่าเรา ยิ้มแย้มแจ่มใสต่อกัน นะครับพูดจาโอภาปราศัยที่ดีต่อกันอย่างน้อยที่สุดเนี่ยเราก็ไม่มีศัตรู และที่สำคัญคือเวลาที่บางครั้งเนี่ยมันก็ต้องมีแหละที่งานเราบางอย่างเนี่ยเราต้องไป ให้คนอื่นเอื้อประโยชน์ให้เราหรือว่าเราทำไม่ได้ก็ต้องไปขอความกรุณาจากคนอื่นเขาเพราะฉะนั้นตรงนี้คือสิ่งที่เราควรที่จะสร้างมิตรเนาะไม่ควรสร้างศัตรูในการทำงานครับ
ทีก็เป็นนะด้วยงานอะแต่ทีก็พยายามแบบว่าอืมไม่ไม่โอเคก็ไม่โอเคแต่ก็ไม่พยายามมีศัตรูอะลุงแบบ
อือฮึ
ก็เฉยๆนิ่งๆไปนะคะเพราะว่าแปดชั่วโมงที่เราอยู่อะ แล้ว กลับไปอย่างเงี้ยบางทีมันมีผลบางทีก็เครียดเนาะลุงเนาะไปมีผลต่อชีวิต
อืม
นอนก็ไม่หลับอะไรอย่างเงี้ยนะคะคราวนี้เดี๋ยวเราจะมีวิธีเอาตัวรอดในที่ทำงานกันค่ะคุณผู้ฟังว่า ทำยังไงถึงจะรอดถึงยังไงจะแฮปปี้นะลุงเนาะพักกันสักครู่ค่ะ
ครับ
จิตวิทยากับครูยุ้ย
กลับเข้ามาสู่ช่วงที่สองของรายการจิตวิทยากับครูยุ้ยกันค่ะคุณผู้ฟัง เดือนที่สามของปีนี้เราเอาใจวัยทำงานค่ะสำหรับคนที่ อ่ะเด็กจบใหม่ลุงเด็กจบใหม่บางทีอาจจะยังไม่รู้เลยนะต่างเจนด้วยอันนั้นเจนแม่อันนี้เจนน้าอันนี้เจนเด็กกว่า
อือฮึ
เราจะใช้ชีวิตยังไงที่ทำงานก็ใหม่งานก็ยังไม่เคยทำเคยเรียนแต่หนังสือ หรือ
ใช่
หลายๆคนที่ทำงานอาจจะมีปัญหาที่ทำงานอย่างเงี้ยค่ะวันนี้เรามีวิธีเอาตัวรอดในที่ทำงานมาพูดคุยให้คุณผู้ฟังฟังกันค่ะลุง อันดับแรกข้อแรกเลยลุง ชีเปิดก่อนแล้วกันนะคะ
อา ได้
คือ ชีเป็นคนที่ไม่ค่อยสนิท กับเพื่อนที่ทำงานมากนะลุง คือหมายถึงว่าเพื่อนสนิทจะอยู่นอกแอเรียการทำงานอย่างเช่นอยู่คนละหน่วยงานสำหรับทีนะคะ
อือฮึ
คนที่ทีสนิทด้วยจะอยู่ต่างหน่วยงานเพราะฉะนั้นเนี่ยทีรู้สึกว่าทีจะไม่สนิทกับเพื่อนหรือน้องที่ทำงานที่ต้องทำงานด้วย
เออ ๆ ๆ
จนมากเกินไปเพราะว่ามันจะทำให้เสียงานนะลุงบางอย่างมัน
อืม ๆ
มันอาจจะพูดกันตรงๆไม่ได้
บางทีมัน มันเป็นระบบเนาะ มันต้องเป็นระบบ มันต้องมี มีความ เอ่อ เหลื่อม ๆ กันอยู่นิดหนึ่งนะครับ เพื่อให้
อืม
เพื่อให้ ไม่ใช่ว่าเราจะดูเด่นกว่าเขานะ แต่ว่าเพื่อให้มันเป็นระบบ แล้วก็หน่วยงานเนี่ยมันสามารถดำเนินไปได้สะดวกขึ้นเนาะ
อย่างเช่นหัวหน้าอย่างเงี้ยถ้าเราเล่นเราแซวด้วยบ่อยๆเวลาที่เขาด้วยเรื่องงานอะบางทีที่เขาพูดหรือที่เขาอะไรหรือหรือรุ่นน้องที่ทำงานอย่างเงี้ยค่ะบางทีทีก็รักเอ็นดูเขานะแต่ว่าทีก็พยายามยั้งยั้งอยู่ก้าวหนึ่งลุงเพราะว่าเดี๋ยวถ้าต้องเดี๋ยวถ้างานมันไม่โอเคหรือมันจะต้องเป็น
อืม อืม ๆ
part ที่มันจะต้องแบบซีเรียสอะไรอย่างเงี้ยมันจะทำให้เราบริหารจัดการยากลุงเห็นด้วยไหมคะ
เห็นด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นคือบางทีเนี่ย คือถ้าแบบว่า เอ่อ แข็งจนเกินไป ไม่ค่อยพูดค่อยจา ลูกน้องหรือว่าเพื่อนร่วมงานก็อาจจะรู้สึกว่า ทำไมมันหยิ่งจังวะ แต่ขณะเดียวกันถ้าแบบว่าเราเป็นหัวหน้างานหรือเป็นหัวหน้าเขา แล้วเราเร่งเกินไป พอเวลาที่เราพูดอะไรที่จริงจังขึ้นมา เพื่อนฝูงหรือว่าน้อง ๆ ก็อาจจะบอกว่า "เฮ้ย พี่ทีพูดเล่นน่ะ ไม่ ไม่ ไม่จริงจังหรอก" มันก็เลยไม่รู้เลยว่า ตรงไหนคือเรื่องจริง ตรงไหนคือเรื่องเล่น แล้วงานมันก็ไม่เดินครับ
อืม บางทีมันก็เวลาเล่นก็เล่นนะลุง เวลาทำงานก็ทำงาน แต่ไม่ใช่ว่าแบบ โอ๊ย สนิทสนมจนเดี๋ยวเวลาเป็นงานเป็นการมันก็บริหารจัดการยากเนาะ บางคนเขาไม่
ครับ
เขาไม่เอาเพื่อนมาทำงานด้วยกันด้วยนะลุง เพราะว่ามัน
เออใช่ครับ
เดี๋ยวเวลาทำงานนะลุงมันจะกระทบกับความสำคัญ สัมพันธ์เนาะ ลุงเห็นด้วยไหมคะ
อืม เห็นด้วยครับตรงนี้เพราะว่าเพื่อนเนี่ยนะเพื่อนก็ยิ่งถ้าบอกว่าเพื่อนสนิทนะครับแล้วก็ถ้าบอกว่าก็ควรที่จะอยู่กันคนละที่เนาะมีมีเอาไว้เพื่อปรึกษาหารือกันว่าเฮ้ยที่ทำงานฉันเป็นอย่างนี้ที่ทำงานนายเป็นยังไงนะครับแล้วอันไหนที่เขาแก้ไขให้ได้หรือเขามีประสบการณ์เขาก็มาเล่าสู่กันฟังเราก็สามารถที่จะแก้ไขปัญหาให้เขาได้เหมือนกันแต่ไม่ควรหรอกที่จะเอาคนที่ใกล้ชิดมากๆมาเพราะมันจะทำให้รู้สึกว่าทำงานด้วยแล้วอึดอัดนะแล้วคนอื่นบางทีเนี่ยเขาอาจจะมองว่าโอ้ก็พวกเดียวกันนี่หว่าอะไรประมาณเนี้ยครับ
อืม อืม ค่ะ ก็จริงๆเนี่ยเวลาในที่ทำงานเนี่ย อัน อันนี้ก็พยายามทำอยู่นะลุง คืออาจจะไม่ได้แบบเป็นมิตรกับทุกคน แบบใจดีกับทุกคน แต่ก็พยายามแบบ ไอ้ที่ไม่ชอบก็พยายามไม่เป็นศัตรูนะลุงเนาะ เพราะว่าใครก็
อืม
เราก็ไม่รู้ไงว่าเราอาจจะไปพึ่งพาเขาวันไหนก็ได้ วันหนึ่งอาจจะต้องทำงานด้วยกันก็ได้ เพราะฉะนั้นพยายามแบบ พยายามไม่เป็นศัตรูกับใคร ถึงไม่ได้จะเป็นมิตรสนิทหรือว่าแบบเทาๆอ่ะลุงเป็นคนแบบเทาๆอ่ะลุงว่าไงคะ
อืม ลุงลุงเห็นด้วยนะครับคือไม่จำเป็นว่าจะต้องจะต้องแบบสนิทแบบจ๋าหรอกนะครับเพราะว่าเวลาทำงานเนี่ยนะครับทุกคนเคยทำงานมาเนี่ยจะรู้เลยว่าเวลาทำงานก็ต้องก็ต้องแบ่ง พาร์ท ไปส่วนหนึ่งอ่าทำงานเสร็จเรียบร้อยแล้วไปทานข้าวกลางวันกันเราอาจจะเลี้ยงน้องบ้างอะไรบ้างมันก็ไม่ใช่เรื่องเรื่องน่าเกลียดแต่ว่าพอเวลาถึงเวลาทำงานแล้วเราก็ต้องแสดงตัวตนให้เขาเห็นว่าเอ่อความเฉียบขาดความแม่นยำเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับอันนี้ลุงเห็นด้วยครับ
คือบางทีที่ทำงานอะสำหรับทีนะลุงพอยิ่งอายุมากขึ้นก็คืออันเนี้ยที่ทำงานเนี่ยค่ะมาเพื่อที่จะทำงานเอาประสบการณ์เอาความรู้เอางานได้เงินคือ
อืม
บางทีเราก็ไม่ไม่ได้ใส่ใจสังคมมากเกินไปเหมือนกันทีทีกลายเป็นคนที่ไม่ค่อยสนใจสังคมนะลุง <laughs> ยิ่งยิ่ง
<chuckles>
ยิ่งทำงานมากๆอะไรอย่างเงี้ยไม่ไม่ค่อยอินกับอะไรอะค่ะคือมาทำงานอะคุยได้ถึงเวลากลับทีก็พยายามไปใช้ชีวิตอย่างเงี้ยค่ะก็อันนี้ถือว่าเป็นการเอาตัวรอดในที่ทำงานไหมคะลุง
ก็ได้แต่ว่าลุงอยากให้เพิ่มเรื่องของความความมีน้ำใจเนาะซึ่งทุกคนมันมีอยู่ไม่เท่ากันหรอกอย่างน้องทีเนี่ยลุงมั่นใจว่ามีอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นอะไรก็แล้วแต่ยิ่งถ้าบอกว่าเป็นเรื่องเรื่องที่ขอให้พิธีมาช่วยเหลือที่ไม่ใช่อาจจะเป็นเรื่องงานหรือไม่เรื่องงานก็ได้เนี่ยนะครับลุงมั่นใจว่า น้องทีมี มีน้ำใจตรงนี้ แล้วก็พร้อมที่จะช่วยเหลือ และสิ่งที่จะตามมาคือน้องๆ หรือว่าเพื่อนร่วมงานจะรู้สึกเลยว่า เฮ้ย แล้วพี่ทีเขาดีจังเลยเว้ย เขาช่วยเราอะ แล้วการทำงานมันจะสะดวกยิ่งขึ้น เวลาที่เราจะพูดขอร้องอะไรในบางครั้งบางคราวเขาก็จะเต็มใจทำให้ครับ
แล้วก็ถ้าเรารู้สึกว่าเราเต็มที่เราทำงานเรามีน้ำใจเราอะไรแล้วอย่างเงี้ยบางทีเราก็ไม่ต้องไปใส่ใจสังคมมากนะลุงเพราะว่าตอนใหม่ๆอะที่รู้สึกว่าชีเป็นสาวเอกชนทำงานมาตลอดลุงในในความเป็นเอกชนแล้วเป็นความเป็นคนรุ่นใหม่อะ
อืม ครับ
ที่จะโอเคถ้าทีไม่ชอบงานไม่ได้ยุ่งกันก็เราก็ต่างคนต่างอยู่เนาะแล้วเราก็รู้สึกว่าเราก็ไม่ได้ไปยุ่งวุ่นวายอะไรกับใครแต่พอมาทำงานในระบบราชการลุงสิ่งที่เจอก็คือ
เออ
<laughs> มันก็ไม่ใช่เชิงลบนะคะ
นินทา
ใช่มันแบบเราก็ไม่ได้ยุ่งอะไรกับใคร ทำไมเรายังถูกนินทาทั้งๆที่เราก็ไม่ได้ไปวุ่นวายกับเขาทำไมเราไม่ต่างคนต่างอยู่เราถึงบอกว่ามันไม่มีใครไม่เคยถูกนินทานะลุงต่อให้ดีต่อให้ไม่ยุ่ง
เออ นะ ใช่
มันเป็นมันเป็นสังคมที่ทำงานแล้วลุงเนาะ
ใช่ครับ คือมัน มัน ไม่รู้ว่าเขานินทาจริงหรือไม่จริงนะ แต่ทั้งหมดทั้งมวล ถ้าเราไปได้ยินมาจากปากคนนั้นเอง หรือได้ยินมาจากการฝากบอก เราคนฟังอะไม่ ไม่รู้สึกแฮปปี้ทั้งนั้นแหละนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่อยากที่จะรับฟังเรื่องเหล่านี้ เราก็ควรงดการนินทาคนอื่น หรือว่าถ้ามีก็เมาส์กันเล็กๆ เอาแค่พอกรุบกริบกรุบกริบอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ก็แบบเทาๆอ่ะลุงเวลาเขาเมาเราก็เมาได้แต่เราก็ไม่ได้ไปออกตัวไปเมาไปอะไรขำๆอะไรอย่างเงี้ย
เออ ครับ
คือ มันมันอาจจะเป็นสังคมที่ทำงานนะคะคุณผู้ฟังแต่ว่าเพื่อที่เราจะเอาตัวรอดนี่แหละแล้วก็ที่กำลังจะบอกว่าสุดท้ายเหมือนกันนะลุงคือ อยู่ในสังคมอ่ะมันมีแต่คนพูดอ่ะลุง คือ
อา
มันจะแย่งกันพูดอ่ะโดยเฉพาะคุณผู้หญิงอ่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องเมาส์หรือเรื่องอะไรอ่ะลุงคือ ถ้าเป็นเรื่องของการทำงานอย่างเงี้ยแล้ววิธีเอาตัวรอดก็คือถ้าเรา เราไม่รู้เราไม่อะไรเราก็นั่งเงียบๆนะลุงคือเราควรจะฟังให้มากกว่าพูดเนาะ พูดเมื่อถึงเวลาต้องพูด
ใช่อันนี้อันนี้ อันนี้ ถูกต้องเลยสำหรับความรู้สึกลุงคือ เพราะฉะนั้นถ้าบอกว่าเรารับฟังให้เป็นเนี่ยนะครับ อย่างน้อยที่สุดเนี่ย เราก็จะได้ข้อมูลจากคนที่เขาพูดให้เราฟัง แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่เรา รอฟัง ไม่ได้รอ รอฟังนะ รอพูด พูดอะไรมาไม่รู้อะ แต่เดี๋ยวฉันต้องสวน ฉันต้องพูดอย่างงู้น ต้องพูดอย่างนี้ มันไม่ได้ฟังคนที่เขาพูดตอนแรกหรอกครับว่าเขาเสนออะไรมาหรือเขาพูดอะไรมา เราก็พร้อมที่จะเสนอไอ้ ความคิดของเรากลับไปแค่นั้นเองครับ
อืม คือสังคมที่ทำงานวิธีเอาตัวรอดอะค่ะ มันมีทั้งเพื่อนร่วมงานอะค่ะ ก็ พ่อเป็นแม่เนาะต่างเจนมันมีทั้งดีแล้วก็ไม่ดีค่ะ แต่ถ้าคนที่เขาทำตัวไม่ดีกับเรา
อืม
เราก็ไม่จำเป็นต้องทำตัวแย่ใส่เขา เราก็ไม่ยุ่ง
อืม
ถ้าเป็นทีทีไม่ยุ่ง ไม่สนใจ
เออ
อ๋อแต่ถ้าบางคนที่เขาดีก็คือดีมาเราก็ดีไปอ่ะลุงก็ก็เท่านั้นนะคะไม่ได้ไม่ได้อิน
อาอันอัน
<laughs> เพราะมันก็คือสังคมที่ทำงานนะลุงเนาะ
เรียกว่า
อืมกลับไปเราก็มีเพื่อนไปใช้ชีวิตในครอบครัวไปทำอะไรในสิ่งที่เราชอบนะคะ
ครับ
ก็เป็นเรื่องเรื่องราวที่เรามีมาฝากกันในสัปดาห์นี้ค่ะ หมดเวลาลงแล้วค่ะ กลับมาพบกับเราสองคนได้ใหม่ทาง เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า Innovation for Life ค่ะสำหรับวันนี้ดิฉันธีรวดียิ่งดีค่ะ
ลุงยุ้ยณัฐพงษ์ชูไทยครับผม
ลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
รายการจิตวิทยากับครูยุ้ย สนับสนุนรายการโดย คณะครุศาสตร์อุตสาหกรรม มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี มุ่งเน้นการผลิตครูวิชาชีพ นักเทคโนโลยี บุคลากรทางการศึกษาสู่มาตรฐานสากล